ขายเรือตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวชามละบาทเดียวอะ
โอ้ อ่านึก
ชามละบาทชามละห้าสิบตังค์โอ้ไม่ยังไม่เกิดเลยเนี่ย
นึกกับ แค่ไม่เกิดไม่ทันน่ะ
ตรงนี้สามสิบกว่าปีขายได้เรือยี่สิบกว่าปีทั้งหมดห้าสิบกว่าปีมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูน่ะนะแล้วก็หมูน้ำตกเย็นตาโฟ
นึก ของเราเด็ดตรงไหนอ่ะคนเขาบอกว่า
ทุกอย่าง
ว้าว
ก็สมัยรองผู้ว่าอยุธยาตอนนั้นมาขึ้นป้ายให้ก๋วยเตี๋ยวลดค่าครองชีพในอำเภอในอำเภอก็มาขึ้นป้ายให้ตอนนั้นชามละสามบาทนะคะมาขึ้นป้ายแขวนไว้เลยคนจะรู้จักเยอะ บ้านเราใช้ไม่ได้หรอกไม่หอมต้มแล้วหอมมาก
แล้ววุ้นน่ะ
ทำเองค่ะ
ไอ้วุ้น
สี่รสมีกาแฟมีใบเตยมีกลิ่นวานิลาแล้วก็มีวุ้นไข่ในกรุงเทพจะมาประจำประจำเงี้ยเออจะหยุดพุธพฤหัสสองวันตรงนี้มันจุดตรงไหนอะที่ทำการประปาเทศบาลร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ดิ่ง
ก๋วยเตี๋ยวเจ๊ดิ่ง
สองเนื้อสองพิเศษทั้งหมด
ใช่หมูสองเนื้อสองใส่ตับไปด้วยลูกเขาปรับขึ้นมาแล้วพี่
นิดนึงใช่ไหม
ใช่นิดนึงเพราะว่า ของมันขยับขึ้นไงถึงจะปรับราคาของก็เพิ่มก็ให้ปริมาณเยอะขึ้นไปอีกมีหมดอะพี่มีหมูน้ำตกเนื้อน้ำตกเย็นตาโฟ ต้มจืดต้มยำ
สามร้อยสี่สิบเอ็ดบาทค่ะ
แล้วเจ๊ดิ่ง
เจ๊ดิ่งเหรอ
ตอนเนี้ย ใช่
สามสิบเอ้ย
สามสิบใช่เลยถูกต้อง
เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม
สามสี่ก็ฝากธนาคารด้วย
ร้านนี้เหรอตรงนี้สามสิบกว่าปีขายได้เรือยี่สิบกว่าปีทั้งหมดห้าสิบกว่าปี
ในเรือครับตรงไหนอะ
นี่แม่น้ำเจ้าพระยาตรงเนี้ย
อ๋อตรงแถวนี้เลยอ่ะ
จ้าเนี่ยแถวเนี้ย
ขายขายเองเลย
ขายเรือตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวชามละบาทเดียวอะ
ว้าว
ชามละบาทชามละห้าสิบตังค์โอ้ไม่ยังไม่เกิดเลยเนี่ย
แค่ไม่เกิดไม่ทันน่ะ
ก็สมัยรองผู้ว่าอยุธยาตอนนั้นมาขึ้นป้ายให้ก๋วยเตี๋ยวลดค่าครองชีพในอำเภอในอำเภอก็มาขึ้นป้ายให้ตอนนั้นชามละสามบาทนะคะมาขึ้นป้ายแขวนไว้เลย ก๋วยเตี๋ยวลดค่าครองชีพมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูน่ะนะแล้วก็หมูน้ำตกเย็นตาโฟ
ของเราเด็ดตรงไหนอ่ะคนเขาบอก
ทุกอย่าง
ว้าว
แล้วแต่คนชอบ ต้มเองค่ะ ซื้อไอ้ดอกมาจากเยาวราช
อืม
บ้านเราใช้ไม่ได้หรอกไม่หอม
อ๋อต้องเลือกเองเลย
ต้องเยาวราชมันมันมันใหม่ไงมันจะใหม่หอม
อืม
ต้มแล้วหอมมาก
เก๊กฮวย
มาเด้
เก๊กฮวย
เออ
อร่อยมาก
แล้ววุ้นน่ะ
วุ้นทำเองค่ะ
ไอ้วุ้น
สี่รสมีกาแฟมีใบเตย
อืม
มีกลิ่นวานิลาแล้วก็มีวุ้นไข่ ก็บางทีก็ต่างจังหวัดเยอะนะคะในกรุงเทพก็มาอะไรก่อนบางทีเสาร์ที่มาในกรุงเทพจะมาประจำประจำเงี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อ
เธอโทรมาถามก่อนมาขายหรือเปล่าวันนี้ จะหยุดเออจะหยุดพุธพฤหัสสองวันเบอร์เหรอศูนย์สามห้า
ควรจะทำ อืม
สองสี่สี่สองสามหนึ่งตรงนี้มันจุดตรงไหนอะที่ทำการประปาเทศบาล
อืม
มันอยู่ใกล้ๆเทศบาลโรงเรียนจิรศาสตร์อยู่ระหว่างเนี้ยคนจะรู้จักเยอะ อยู่สายรอบเมืองเลยร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ดิ่ง